เกิดอะไรขึ้นเมื่อครูจูนนี่ร้องลำซิ่งคู่กับยูริ ลำซิ่ง ลำยาว ถามข่าวผู้บ่าวหมอลำ พระอภัยมณีคนหล่อ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะเนาะก็จะมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตค่ะทุกคน ล่าสุดโตเกียวมิวสิกนะคะ แสดงกลุ่มปิดนะคะ EP ที่ 27 ค่ะทุกคน หลังจากที่แสดงจบนะคะ ทางครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ ก็ได้โพสต์คลิปนะคะลำซิ่งลำยาวถามข่าวผู้บ่าวหมอลำค่ะ ลงใน Facebook ส่วนตัวค่ะทุกคน ครูจูนนี่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น แล้วมีชาวเน็ตและ FC มาคอมเมนต์กันล้นหลามค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะมาฟังคอมเมนต์ของ FC และชาวเน็ต เราไปชมคลิปกันนะคะ วันนี้แอดมินนำคลิปบางส่วนมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
เอาอย่างอาจารย์นะ เจ้าเด้ออาจารย์หมอเพชรเจ้า มันก็ใส่ลงเถิงแค่ละพี่ นี่น้ำเจ้ามาสุรวาที่แสดงจะปวงสุอยู่ในเมืองคนกินเหล้าแล้วก่อนสุราเหล้ากินเมาแล้วม้วนสุราเหล้ากินเมาแล้วม้วนกินหลายก่อนเฮ็ดกวดกินหน่อยว่าจอยลงสละเล ป้อนหน่อยๆคอยว่าให้น้องได้คอยป้อนหลายเมื่อเนี่ยเพราะว่าเราเป็นพระอภัย เอาเด้อผู้ดีละพี่เอาเด้อผู้ดีละพี่บัดนี้นั่นนี่นั่นนี่นั่นเลยยาวเป็นก่อนมาไปอีหอนอหอนอจะใส่นออายยินแต่เสียงคนเบาคนเบาคนเหลือคนตาคนตาคนละตาโอเดโอพี่น้องเอ้ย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 เด้อไอเด้อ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 ไอเด้อ เนี่ย พูดทางนี้ ว่าจะลำกระเม็ดขัดเดียข้าแต่บอกให้อยากจะไปเมื่อนี่ได้เขามาหัวหัวจริงนอกเป็นจริงนะโซฟาโซฟาจะได้มาน้ำเกี่ยวเหี่ยวเมืองรักงามที่เขาทามาหัวใจเด้อแม่นี่น้องนี่น้องเขาเจ้าแต่น้องแต่ชอบคนลักเที่ยวไปมาแต่ชอบคนลักเที่ยวไปมายังบ่เห็นละคนงามคนงามดังใจเดียวนี้ที่ของเจ้านะบ่ทาแม่ยันบอกคือเด้อแม่ป้าบอกป้าบอกคนนั้นสาว ผู้รักหัวใจตอนนี้ผู้รักหัวใจตอนนี้ไอ้คนนี้ละมา คู่กันตัวน้องเป็นสาวหมอยนะตัวน้องเป็นสาวหมอลำจะพ่องามคำเป็นหมอลำรูปหล่อน้องขอบอกใจตรงนี้น้องขอบอกใจตรงนี้ก็รักไม่ตีตอนละคู่กันตัวน้องยังไม่มีคู่ลำตัวน้องยังไม่มีคู่ลำจะพ่องามคำละมาลำคู่กัน นางไม่มันไม่มันคนเดียวคือพี่คือพี่คือพี่เร็วน้องพี่น้องเอ้ยยังเอ้ยยังเอ้ยยังเอ้ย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 เด้อไอ้เด้อเด้อไอ้เด้อเด้อไอ้เด้อเด้อเด้อ นี่ สาวผู้พี่น่าเป็นลอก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 ลงในเป็นเจ็บลักบอกพี่ก็ลักพี่คนเดียวพี่ใจความจริงใจจริงใจต่อได้ไอ้นอนนอนฝันเกิดเมื่อนั่งไม่พี่รักอยู่ในหน้าเป็นโลกนี้โลกนี้มีไอ้ผู้เดียวพี่ลอยเดียวลอยเราพันละกินลอยเดียวลอยเราพันละกันยังกาลงมาลงมาต่อใจคนหน้าใจไม่มันใครมารับลงจากก็เป็นหน้าหน้าเป็นเอกอะแอบหักของเราพอจี ขออนุญาตถามบ้านอยู่นอนพระเอกหมอลำเฮาสักคน หมอลำมือนี้มีผู้สอนนอนซ่อนจริงแล้วไป เพื่อนสาวหมอลำจุนนี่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 อยากได้สะเด้ไปไว้ในเฮ็ดเดียว มีละไปเนาะ
บอกคะแนนนี้นะครับ
บอกพันละมีเดีย
แม่นครับผม
โสดจริงๆ
โสดสิ่งจริงใจครับผม
เอ้ยโสดจริงจริงใจสวยได้บ่ไอ้สวยได้บ่
ค่ะท่านผู้ฟังชมคลิปจบลงไปแล้วนะคะ ที่ทางครูจูนนี่แล้วก็น้องยูรินะคะ ที่ร้องเพลงหมอลำซิ่งคู่กัน โอ้ยเหงามวนเป็ดจะเต้นค่ะพี่น้อง หมอแคนเราก็ห่าวดงดงดงค่ะ โดยเฉพาะหมอแคนนัทนะคะ อีกถัดมาหนึ่งก็เป็นหมอแคนเบนนะคะ ใส่เสื้อสายเดี่ยว สีเขียวเลิศมากค่ะแม่ เอวดีคักหมอแคน เสื้อหมอแคนสีเขียวเหนียวซับค่ะทุกคน หลังจากชมคลิปกันแล้วนะคะ เรามาฟังคอมเมนต์จาก FC แล้วก็ชาวเน็ตกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าน้องยูริเต้นเก่งยิ้มตลอดสู้เขาสู้เขาเด้อ บักลากล้าจ้องตาคุณจูนี่ แล้วครูจูนี่ก็ห่าวดีมวนมวนจ้า สะออนหมอแคนเด้อ รักหมอแคนค่ะ สุดยอดหมอแคนหมอรำกระมวลคักค่ะ สนุกมากๆ คุ้มค่าทุก EP เลยจ้า นี่คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวเน็ตนะคะ ทุกคน มาฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตแล้วก็ FC ต่อค่ะ เพิ่นบอกว่าข่อยคือมักแท้โปรเจกต์2มีแต่คนสุดยอดคักถืกรางวัลไหนเด้อสิจ้างโปรเจกต์2มักมวนครบเครื่องคักชอบมากๆบทนี้น้องยูริปล่อยจอยๆ กับรุ่นพี่มืออาชีพอย่างครูจูนี่ สุดยอดเลยจ้าม่วนคักเมื่อคืน ยูริก็เก่งขึ้นหลายครูจูนนี่ก็สุดยอดจ้า ยูริไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ รอดูจนจบเลยจ้ะครู ชอบมากค่ะ ฝากครูดูแลน้องด้วยนะคะ อยู่กับครูเดี๋ยวก็เก่ง ไว้ใจครูค่ะ น่ารักมากเลยพี่น้องคู่นี้ ชอบมากๆค่ะ สนุกมากเสียงดีทั้งคู่ หมอรำหมอแคนก็เลิศค่ะ อยากจะบอกท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมนะคะ ว่าคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ค่ะ FC แล้วก็ชาวเน็ต เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะ ค่ะเรามาฟังคอมเมนต์กันต่อนะคะ บอกว่าโอ๊ยหมอแคนสุดยอดไปเลยค่ะทุกคนเก่งมากจ้า ยูริเก่งขึ้นมากเลยสะอ่อนหมอแคนเด บักหลาสุดยอดจ้า คุณครูจูนกะเก่งคักน่ารักทั้งคู่ ยูริลูกเก่งขึ้นเยอะ ครูจูนนี่ก็เก่งมาก ร้องเพราะมาก โอ๊ยหมอแคนก็เอวดีดีนะคะ ครูจูนเก่งและก็เสียงดีมากชื่นชมนะคะ ขอให้ปังๆรวยๆเก่งกันทุกคนเลย ยูริเป็นบ่าวคักปังมากค่ะครูจูนี่ ลาออกครูเลยจ้ามาอยู่โตเกียวมิวสิกรวยๆ คือครูชินจังจ้า นี่คือหมอลำซิ่งที่มีแต่มวลมวลมาเบิ่งเด้อบาทที่นี่คือมาคักแทนอนะคะ เก่งๆกันทุกคนเลย EP นี้มักแฮงเด้อยูริก็เล่นดี ครูจูนก็ห่าวคักมวนมวน แล้วก็มีแซวหมอแคนนัตตี้นะคะ บอกว่าโอ๊ยนัตตี้ไม่คิดว่าจะเป็นคนตลกอย่างนี้เลย จวดคักเล่นดีคัก ยูริเวลาเอาจริง เล่นดีครูจูนห่าวดีๆ เข้ากันค่ะ นี่คือคอมเมนต์ของ FC นะคะทุกคน ใครมีความคิดเห็นอย่างไร กดลงใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีจ้า